สวัสดีครับ มื้อนี้ครับปลายเดือนสิงหาแล้วครับ ก่อนสิลงไปเบิ่งสวน พุทราหิมะขาวกับพุทราหยกขาว เราก็เบิ่ง สวน องุ่นก่อนครับองุ่นที่อยู่ บนบริเวณบ้าน ส่วนทางหลังบ้านก็ เป็น สวน พุทราครับ ส่วนองุ่นที่มันเป็นลูกอยู่นี่ก็ เอิ้นว่าพันธุ์ เอส สี่สิบแปด ครับ เอส สี่สิบแปด ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์ไร้เมล็ดครับ หน่วยก็ แซ่บครับ หน่วยจะออกเป็นสีดำๆ ครับ ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตที่ ดีมากนะครับ ยังอยู่ในสวนผมเนี่ยผมก็ ปลูกไว้หลายสายพันธุ์นะครับ หน่วยที่เห็นกับมีดะ เอส สี่สิบแปด อันนี้คือ เอส สี่สิบแปด ครับ ซึ่งเป็น พันธุ์หลัก ของแปลงนี้ครับ นอกจาก เอส สี่สิบแปด แล้วก็มีนิ้วมือแม่มดครับ พันธุ์นิ้วมือแม่มดกะบ่ทันได้ติดดอกครับ ส่วนพันธุ์เรนโบว์ พันธุ์ใบโคนัว พันธุ์ลิลลี่ ก็ติดหน่วยแล้วครับ ติดหน่วย มันก็สุกไปแล้ว ผมก็ เก็บเก็บกินเก็บไปฝากพี่ฝากน้อง หมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ เอส สี่สิบแปด ซึ่งมันก็บ่ทันได้สุกปานใดดอกครับ แต่ว่า กิ่งมันหลายแล้วครับ กิ่งถือว่ากิ่งที่ ผมไว้กิ่ง เพื่อสิ พุนกิ่งมันครับ ตอนนี้ก็ ผมสะสมอาหารตั้งแต่เดือน กรกฎาครับ กรกฎาสิงหา สะสมอาหารนี่ได้สองเดือนแล้ว กิ่งผมก็มีหลายพอสมควร ผมต้อง ตัดแต่งกิ่งแล้วครับ กับภายใน เดือนกันยาเนี่ยต้องตัดแต่งกิ่ง ถึงว่า องุ่นที่ที่เราเห็นอยู่นี่ มันบ่สุกอะ ต้องเก็บออกครับ เอาไปดอง เพราะว่าเราต้องการให้ ผลผลิตที่มันออกมาพร้อมกันครับ อันนี้มันก็ มันก็หลายอยู่ครับแต่เพียงแต่ว่ามันก็ มันบ่ได้ออกมาเทื่อเดียวเนาะ ถ้าเราเฮ็ด ก็อยากให้มันออกมาเทื่อเดียวนี่มันก็ ภาษาบ้านเราก็เอิ้นว่ามันพอกระเทินครับ ตามที่ผม ศึกษานำ ท่านผู้รู้ใน YouTube เขาก็บอกว่า เมื่อมันได้ เจ็ด เดือนแปดเดือน เข้าเดือนที่เก้าเนี่ยก็ เราก็สามารถ จะเอาผลผลิตได้ ผมก็ยึดตามนั้นแหละครับ ส่วนที่ลูกที่มัน มื้อนี้ก็ถือว่าลูก มันไหลออกมาครับไหลออกมา ไหลออกมาก็ เราก็บ่ต้องเสียดายมันดอกครับเพราะว่า ถ้าเราจะเอา ให้มันออกเป็นหมู่มากๆหลายๆ หลายๆออกมาพร้อมกันทีเดียวนี่ ส่วนเล็กๆน้อยๆนี่เราก็ต้องทำใจแหละครับ แต่ว่าเราก็บ่ได้ว่าเรา เอาทิ้งมันก็สามารถ เพื่อสิเอาไปดองได้ครับดอง ดองก็เป็นการ ถนอมอาหารอย่างหนึ่ง ผมว่ามันก็ก็แซ่บอยู่ นี่ครับต้น อายุประมาณ เข้าเดือนที่เข้าเดือนที่เก้าครับ ผมต้อง สะสมอาหาร เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็ จะพุ้นกิ่งครับเดือนกันยา แต่ก็บ่รู้ว่า สิงดน้ำได้ ระยะสั้นหรือระยะยาวครับเพราะว่ากันยาก็เป็นช่วงที่ฤดูมรสุมครับ อาจสิได้งดน้ำเป็นเดือนก็ได้เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าฝนมันจะตกลงมาส่ำใด ถ้าตก หนักๆเราก็ต้อง งดไปอีกโดนครับ ครับหลังจากนี้ครับผมก็จะพาลงไปเบิ่งสวน สวน พุทราหิมะขาวและ พุทราหยกขาวครับถึงอยู่หลังบ้านผมเอง ผมก็ปลูก ไว้เป็นงานอดิเรกครับบ่ว่าจะเป็นพุทราหรือ ไอ้ องุ่นครับไปลงไปเบิ่งพร้อมกันครับ เป็นปลายๆของเดือนสิงหานะครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงที่ พุทรานี่กำลังจะเริ่ม ติดผลแล้วครับ มาเบิ่งตัวอย่าง นี่นะครับ นี่ พุทรานี่ก็คือ ก็คือช่วง ช่วงปลาย ช่วงต้นฤดูครับต้นฤดู เขาของผมเนี่ยคือมันจะเป็นพุทราปลอดสารพิษครับผมจะไม่ฉีดยา ผมจะห่อเอาโดยเฉพาะ พุทราที่มัน เป็นต้นฤดูครับเมื่อมันจะใหญ่ เนี่ยขนาดพอกับปั่นมือเอาเนี่ยไม่ใหญ่เลยครับ นี่ กล่องเอาไว้อีกครับ โอเค หน่วยมันดีหน่วยโอเคคือ ถ้าหน่วยต้นต้นปีเนี่ยมันจะใหญ่เพราะว่าถ้า ถ้าสมมติว่า มันใหญ่แล้ว ถ้ามันดกๆดอกผม แต่คนเดียวผมจะไม่ไหวหรอกครับผมผมไปกิน จ้างแรงงานมาห่อเพราะว่าส่วนหนึ่งมันก็บ่แม่นน้อยๆเดี๋ยวอีกสักหน่อย ผมจะพาไปเบิ่งต้นผักกาดอีกต้นหนึ่งนะครับ อยู่ทางพุ่น ครับนี่ ต้นนี้ครับ ปีปีที่แล้วเนี่ยปีปีกายเนาะ ยกยกเต็มต้นแล้วครับแล้วก็ แล้วก็แซ่บครับต้นบักทันเนี่ยถึงว่าจะเป็นพันธุ์เดียวกัน ถ้าถ้ามันก็ต่างกันเนี่ย ก็คือกับคนเฮาเนี่ย เกิดมามันก็ หน้าตาบ่คือกันเนาะต้นบักทันมันก็ ความแซ่บมันก็ต่างกันคือกัน โดยเฉพาะต้นนี้ ปี ปีต่อไปหลังจากที่ ทำสาวแล้วนี่ ผมก็คิดว่า ผมจะเสียบยอดเอาเฉพาะต้นนี้เลยให้มันเป็นแม่พันธุ์ นี่ครับพุทราต้น ต้นฤดู มันก็สิ หน่วยก็สิประมาณนี้นะครับบ่ดกปานใด ของผมนี่ก็คือ เป็นรูปแบบว่าการการทำแบบ ทำแบบเป็น งานอดิเรกครับ ถ้าผู้ใดคิดว่า จะเฮ็ดเป็นอาชีพนี่นะ มันก็ต้องรู้ว่า โรคพืชมีจั่งใด ศัตรูพืชมีจั่งใด วัชพืชจั่งหยังจั่งซี้มันก็หลาย แล้วระบบการ การตลาด นี่ นี่ที่ผมเฮ็ดก็คือ พุทรานี่คือมันจะต้นต้นนี้นี่ ต้นนี้จะเป็นพุทรา พุทราหยกขาวครับซึ่งเป็นพุทราที่มาใหม่ มาใหม่นี่มัน น้อยน้อยหนึ่งครับอ๋อพุทรามาใหม่ส่วนที่ผมให้ เบิ่งต้นแรกว่าหั่นเดี๋ยวกลับกลับขึ้นไปเบิ่งต้นเก่านะครับ ต้นนี้ต้นนี้ก็คือ พุทรา หิมะขาวครับ หิมะขาว คัน อีกประมาณสักสองเดือนนะผมก็จะ ถ่ายทำใหม่ๆนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ อยู่แต่แค่นี้ครับ